สวัสดีค่ะสวัสดีสสดสสดแคแผู้มีเกียผู้ทุก่ันนะคะวันนี้ดิฉันฝนพึกษาศักดิ์รัตนพรค่ะขอต้อนรับทุกท่ทานนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขความทรงจำค่ะของงานฉลองมงคลสมรสนะคะระหวา่างสาวเจ้าสาวของเราในวันนี้ค่ะคุณอภิษราศรีสนนะคะหรือคุณมิมค่ะและคุณคริสโตฟลูโลดิกส์หรือคุณคริสนะคะ Good evening ladies and gentlemen friends and family we warmly welcome you to the wedding reception of คุณอภิษราศสีสนอคุณมิ้มและคริสโตฟรูโลดิคอคุณเพลส thank you for joining us today to celebrate the most happiest moment of their life. ฉฝนฟงพรกษาสักรัตนาอัมห์ my great honor to be your MC for this lovely event ก่อนที่เราจะได้พบเจอกับเจ้าห่าวเจ้าสาวนะคะขออนุญาตเล่าถึงประวัติของเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ทุกท่านได้รู้จักกันเพิ่มเติมค่ะ สำหรับเจ้าบ่าวของเราค่ะคุณคริสตอฟลูโลดิกนะคะหรือคุณคริสค่ะส่วนเจ้าสาวของเรานะคะคุณอภิษราศราีสนนะคะหรือคุณมิ้มค่ะ สำหรับในค่ำคืนแห่งความสุขในวันนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านคงมีโอกาสที่ได้ถ่ายรูปกับเจ้า่าวเจ้าสาวแล้วนะคะถ้าท่านไหนที่ถ่ายรูปนะคะแล้วอัพลงโซเชียลมีเดียนะคะขอฝากแฮชแทก็กคุยด้วยนะคะสำหรับแฮชแท็กในวันนี้คือ c h r i s m i n 2 0 2 5นะคะ c h r i s m i n 2 0 2 5นะคะเพื่อเป็นของขวัญน,นะคะให้กับเจ้า่าวเจ้าสาวของเราด้วยค่ะ If you have some chance to take a photo together with the Room and would like to upload on your social media, please include the hashtag for today, #Klismin2025, as a gift for our bridegroom. Thank you. เจ้าสาวค่ะวันนี้เรามีพรีเซนเทชันนะคะเรื่องราวความน่ารักของทั้งคู่ค่ะอยากมาแชร์ให้กับทุกท่านได้ชมก่อนที่จะพบเจอกับเปล่าสาวนะคะ Today little story have we the ทุก bride and groom w o u o d like to share with you จะน่ารักขนาดไหนนะคะเรียนเชิญทุกท่านรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Okay we have 10 questions It further. Your answer will be get the highest point. The top three will be get some price from the bread room. Yeah, okay. Let me see on the screen. Wow, 66 wow, 66 persons join this camp. Okay, on the screen. <laughs> ะะซึ่งรางวัลเรามีด้วยการสาปรางวัลด้วยกันนะคะโอเค let's c o u down to start again wow n i n t h r e e okay let's count down together three o one for the first question How many provinces are in Thailand and Canada? 53, <laughs> and ten, sixty seven and 10, and Wow! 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 How many uh, is? 77 and 10! Yes! of political diplomatic relations. We're looking at that high rate. So 65? 154. 50? Remain, remain on the top. And I What's an the <activity> that both of and Chris? Um, have been doing since they're 8 years old old <laughs> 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 Alright everyone, i All single people single, single.

i a very big interesting... congratulations.